ยามเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ไม่มีใครแล้วครับ ภรรยาแล้วก็ครอบครัวพ่อแม่ คุณเดินลุยออกไป ในที่ไกลๆคุณมีชื่อเสียงคุณได้ความนิยมชมชอบสักเท่าไหร่ ยามคุณเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย คนที่อยู่ข้างๆคุณต่างหากครับ สู้ๆนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็ระวังตัวกันด้วย อาการผมก็วันนี้วันที่2นะครับ ขอบคุณ คนที่เป็นห่วง ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ ช่วยเหลือขอบคุณ หลายๆท่านที่ส่งของมาให้ผมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ขอโทษด้วยกับสิ่งที่ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นแล้วไปกระทบ คนอื่น นะครับ ไม่มีใครเป็นไม่รู้แต่ตอนนี้ผมเป็นแล้วผมอยากบอกทุกคนจริงว่า อย่าเป็นตอนนี้เด็ดขาด เชื่อผม ทรมาน ผมอยู่ในห้องเนี้ย อีกกี่วันก็ไม่รู้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ นี่ที่สุด ใครเป็นก็รับผิดชอบตัวเองนะครับ บอกไทม์ไลน์ให้หมด โชคดีเป็นกำลังใจทุกคนนะครับใครเจอสถานการณ์โควิดอยู่ นะครับขอบคุณที่เป็นห่วงผมนะครับ ขอบคุณมากครับ แต่ผมก็ยัง เท่อยู่เสมอ ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะผมเป็นคนป่วยที่ไม่ใส่ชุดโรงพยาบาล แต่มันทำให้ผมเหี่ยวเฉานะครับ ป่วยก็ขอป่วยแบบเท่ๆ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ กินวิตามินกิน ฟ้าทลายโจร เยอะๆนะครับผม สู้ๆครับใครลำบากอยู่ก็ ดิ้นรนกันไปนะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณครับ